อ่าขอคาถาหน่อยครับยาย คาถาปอง
คาถา รวยบ่ได้ท่องนะโมดอกนี่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายเดี๋ยวแป๊บนึง
อมและรวยมหาละรวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามสิบสามควยแห่หอมล้อมผีซื้อแล้วไม่ซื้อต่อกระโตตำผี หยิบแล้วไม่เอากระเด้าสองทีขายดิบขายดีแห่นี้กลับบ้าน ตอนตอน อันนี้มาคาถาขายของเดี๋ยวนี้ด้วยคาถาขายของ
ครับ
วันนี้อมน้ำสามจอกไม่ฮักกักกักล่องซื้อง่ายขายคล่องแบกทองกลับบ้าน อันบานี้คาถา
คุณยายมีคาถาหลายอย่างครับ
คาถาของดีนั่นอัน ให้เฮียนนังอ้อปองนั่นไหมเพิ่นว่าให้เฮียนหนังสืออ้อปองนั่นไหม
เออออปองเอาออปองให้ได้ยาย
อมสีใสทรงเก่งค่อย ก็ให้เก่งปั้นดาวขาวปั้นหมอกออกได้ถ้ำพระเจ้าเก่ามโน อมสีโนมหาสีโสสหัมนะบุบุมุทะกะมะทะลุคิดได้คิดเห็นยติบังมะมะ นี่คาถาผู้ได้เรียนหนังสือนี่ให้ลูกไปเรียนเลย
อืม อันนี้อ้อปอง
เอออ้อปองเรียนหนังสือยังกะสร้างให้อธิษฐานเลย
เอาอีกจักรอบกันนะ
ย่อมือใส่ อมสีใสซองเก่ง ขอให้เก่งปั้นดาวขาวปั้นหมอกออกแต่ถ้ำพระเจ้าเก่ามโน อมสีโนมหาสีโสสหับ นะบุบุมุทะกะมะทะลุคิดได้คิดเห็นยะติบังมะมะ คาถาเมตตานะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาสันตุอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ เป่าไปเลยโอ้ย้
โอ อันนี้เมตตาเนาะ
ขายของดี อันนี้คาถา
อันผู้ใดเห็น
หลายโผดทองเบิดมือกับว่าเบิดแต่
ผู้ใดเห็นกับผู้นั้นผู้เมตตาแม่นบ่
ผู้ได้เห็น พอไปขายของเนาะ ปูบักแตงขายนี่ ไปหอดนี่ตั้งนะโมสามจุบระลึกถึงเพิ่นนี่ โอ้ยซ้ำมายืนนี่ห่มรถมดติดหลีดเลยข้าวเดียว
อืม
มดข้าวเดียว
คุณยายมี
อยู่อยู่กับความ เสียถือคันผู้ใดบ่นับถือบ่เสียก็คือ
ครับ
คันบ่อันนั้นเพิ่นก็ บ่เป็นหยังแล้วไปเลยบ่มีว่า
อืม
ได้แต่งคันนั่นคันนี้เด้พอ
อืม
อืมค่อยนี่ โอ้ยแต่พ่อแต่แม่เนาะ ก็น่าเฮียนค่าถานี่เบิ่งก็น่ามันบ่เป็นหยังว่าซั่นดอกบ่มีค่ายบ่มีหยังเฮียนไปก็น่ามื้อเช้าก็กะทองมื้อแลงกะทองทองเช้าทองแลงบัดนี้เลย โอ้ยเฮ็ดจังได๋ก็คือจังขึ้นโยงโยง
คาถาค้าขายแม่นบ่ครับ
คาถาค้าขาย
อ๋อ
อันอันอันนึงอ้อปอง อันนึงคาถามหานิยม
อืม อ้อปองมหานิยม
คาถามหานิยม
เฮ็ดเฮ็ดให้คนฮัก
คาถาเงินล้านหมู่นี่ข่อยทองเด้อปัด อืมของปู ลิงดำลิงเดิมหมู่นะ
บ่
คาถาอืม้
โอ บ่ธรรมดาคุณยาย อัน
คาถาอันหมู่ หมู่แขวลุดแขวหักแขวเพ่นี่เพิ่นว่ายามมื้อเช้านั่นช่วยหน้า ช่วยหน้าแล้วก็ ตั้งนะโมสามจุบ ปฏิสังขโยนิโสกิวลังฟันเอ๋ยมึงมาทีหลังมึงอย่าพึ่งหักพึ่งคอนมึงอย่าพึ่งถอนปฏิเสวามิค่อยท่องสู้มือเด้อพอ
โอ้เฮ็ดให้ฟันแข็งแรง
รุ่นข่อยนี่โควัดล่ะ แก้วนั่น
โอ
อืมรุ่นค้อยนี่ครูได้ใส่ฟันปลอม
นั่น
ปฏิสังขโยนิโสกิวลัง ฟันเอ๋ยมึงมาทีหลังมึงอย่าพึ่งหักพึ่งคอนมึงอย่าพึ่งถอนปฏิเสวามิอันนี้คาถาฟันเด้อ
โอ
อืม คาถาฟัน
้ คาถาฟันเฮ็ดให้ฟันแข็งแรง
คาถาฟัน คาถาเงินล้านน่ะมันก็อืม
เอา เอาเงินล้านนี่ครับ หม้องมัก
พมมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาอุอติพุทธมะอะอุนโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังวิระหิสาวิรทาสีวิรทาสาวิระอิทิโยพุทธสะ
อือฮึ
มณีมามะพุทธสะสวะโหมสัมปติสามิ ยังมือเศร้าเขาก็ว่าพ้ระพุทธล่างหนาพระธรรมล่างถูกพระสงฆ์เพิ่มสุขยาตายามดีวันไซมานสีสวัสดีมีไซติปิสูพระควาวาหลักเอาน้ำมา
โอ เงินล้าน
สวยหนาจังสีพอ
โอ
อืม
จะเลื่อน
้ เจริญเจริญ
อืม
สุดยอดสุดยอด
จะเลื่อนเลยอืมไปใส่
คุณยาย <chuckles>
สาธุเทวดาก็อย่าฟังความหายเด้อ
สาธุ
พอพอบ่มีโลกมีไพ่มีแต่สับจางก็จังว่าอยากวิทย์หนีวิทย์สินซอยลูกซอยเต้าเด้
<laughs>
อเจ้าภูมิเจ้าที่มองนี่ล่ะของอาจารย์นอตีนี่ล่ะคันถือกสิกลับมามักไม่เก้ายางสิภาพ
เออ
หมู่ไทยบ้านไทยเมืองมา คารวะเพิ่น
ครับ
เป็นคล้าย ๆ กัน โรคเดียวกันกับผมเลย ผมก็โรคหนี้